เอเซอร์ อะไรนะ ได้เขาเปต้าของนายโหดอย่างนั้นเหรอเฮ้อตายก่อนตัวแรกเลยครับเปต้าจังหวะนี้เรียบร้อย ปัญหาแล้วครับ ไม่เป็นไร Amily แบกอยู่ Amily อุ้ย Amily เตะไป 78,000 Amily เตะไป 78,000ฮัลโหล PJY Gamer เสนอตอน รีวิวเผ่า Demon Berserker หรือเผ่าปีศาจขวานสุดโหด ใช้ต่อกรกับเผ่าดวงตาได้อย่างสบาย ให้เสียงภาษาไทยโดย แลมเฮิบมองได้แต่อย่าชอบ กูเล่นเนี่ยแหละ Demon Berserker
What is my target?
เดี๋ยวมาเดียวแป๊บเลือกตัวไปก่อนนั่นแหละต้นเกมไม่มีอะไรมากนี่
Master of the secret martial art.
เออ โหมดนี้ขึ้นกอเลียสได้ปะได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ top 100แต่ผมไม่รู้จะหล่นไปหรือเปล่าเนี่ยผมแพ้ไป2เกมอะ น่าจะหล่นเหมือนกันนะ
Battle is life.
Crashing waves and blood splatter!
I'm crazy, like a fox. Only you can prevent glade fires.
Trust only strength!
โหน้องแม็กอึดจัดจัดน้องแม็กโหน้องแม็ก
แต่เมื่อกี้มึงไม่มี
น้องแม็ก
carry นะเว้ยมึงเห็นปะ มึงมีแต่แนวหน้าที่เป็นแผงกระดานอย่างเดียวนะ
มีแต่ ก็มี damage จากวีล่าไงดาวหลังอะตัวเดียวแหละ
ใช่ เพราะถ้าโดนล้วงแตก
แล้วก็แบบ อาศัยการพังแนวหน้าศัตรูเข้าไปอะ
คือจบ
เมื่อกี้
แต่ถ้าโดนล้วงว่าถ้าไอ้เหี้ย เปหน้าแตกก็คือ
Only you can prevent glade
จบอ่ะ
ใช่ก็แต่เปต้าเป็นเปน่ามันดูแลเพื่อนดีมากเลยเว้ยมึง
fires.
เออ
เห็นปะ
แม่งยืนบังเลย
ยืนบังอะล้วงไม่ได้อะมึงล้วงกูมึงโดนเนี่ย มึงโดนนกเอ็นซีอะ โหเล่นจำนวนแบบนี้กูจะไปสู้มึงได้ไงวะเนี่ย
รอไปรอไปไม่ต้องรีบ
อย่างน้อยก็ฆ่าให้ได้เยอะๆคิวเลน เฮ้ยพลิกเกมโอ้ยวู้ฮู้
เฮ้ย ว่า
ไม่เสียแรงที่เอาดาบขี้ให้ เผ่าดวงตาถ้าเผ่าดวงตาไม่โดนใครแย่งก็เล่นไปเถอะครับ
What is my target?
มันโหดสุดแต่ เนื่องจากผมไม่ชอบการแบบว่าไปนั่ง แย่งฮีโร่อะ
Only you can prevent glade fires.
ผมเลย หนีมาเล่นอย่างอื่นอะ ตอนนี้ผมมาเล่นนี่อยู่เผ่าขวาน เดี๋ยวเราดูข้อมูลก่อน อุ้ย เนี่ยคนที่4เล่นเผ่าดวงตาเนี่ยเขาพยายามสะสม
ใช่เพราะว่าเขาขาดแค่สองตัวมั้งเยอะ
อุ้ย กูเจอใครวะเนี่ยแพ้อีกแล้ว อ๋อกูเจอเผ่าดวงตาเนี่ยแหละไออาร์ดูอินเนี่ย ไม่ไหว Berserker มันจะโหดเมื่อได้4ตัวถ้าไม่ได้4ตัว คือ
Only you can I'm through with games.
ยังไม่เฟี้ยว
อลิสมาลงใบหมูได้นะเป็นทับอะถ้าจะโยกอะดองไว้ก่อนได้แต่ตอนนี้มึงดองไม่ได้ละ
Handle this.
เงินมึงมี 30 บาท
I am the voice of the voiceless.
อะไรนะนิกอะไรอลิสอะไรนะ
บอกว่าอลิสมันเป็น support ใช่ป่ะมึงซื้อมาดองเพื่อใบได้นะ แต่มึงเงิน30 บาทไม่ต้องซื้อดองละ
กูอยากกดว่ะปึ้ง คิวเลน
ไอ้เหี้ย มึงขายเป็นอีกทิ้งเถอะนั่นน่ะ
ขายก็ได้วะ
เพื่อเงิน30 บาท ต้องบอกว่าคิวเลนกระโปง
เฮ้ยปกติมันต้องชนะไม่ใช่เหรอนิกต้องชนะแล้วบวกตังค์ปะไม่บวกเหรอวะ
อันนี้ไม่เป็นคีย์ไม่ใช่เหรอ
หรือมันสรุปไอ้นี่เลยอ๋อสรุปเลยนี่หว่า
คีย์ไม่บวก ถ้าเป็นคีย์มันจะรอสรุปเลยแต่ถ้าเป็นคุณมันจะบวกกันก่อน
อ๋อเป็นคนมันจะบวก คิวเลนเอาไปใช้ก่อนไปคิวเลนมันต้นเกมมันโอเคอยู่เว้ย น่าจะได้
Master of the secret martial art.
เฮ้ย <laughs> step เดิมมาดิ step เดิมครับ สุ่มหาตัว กระจงว่ะ
Only you can prevent glade fires.
อัพกระดานดีปะ
เอากระดานดีไหม อัพได้เพราะกระโจมมึงขาดสองตัว ที่เหลือมึงจะเล่นเวลสองนะคิวเลนมึงขายทิ้งเถอะยังไงสุดท้ายคิวเลนก็ต้องขายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเผื่อมันเวล 3ไงเผื่อมันเวล3ต้นเกม
หรือว่าจะ อ๋อ
คือเอามันมาแบกต้นเกมก่อนเดี๋ยวเราค่อยขาย ดูดิมันทำ damage เยอะนะเว้ย10,000เลยนะเว้ย
เพราะว่ามันยังรวมได้อยู่
มีของโจมตีอ่ะ เมื่อกี้มัน late game แล้วมั้งคิวเลนมันเลยทำอะไรไม่ได้ แผงหน้าหรือแผงหลังดีวะกูแผงหลังวะ
อันสุดท้ายแล้วใส่ให้คิวเลน
ใช่เหรอ
<laughs> ลอง
ได้มันต้องอย่างนั้นแหละกูว่าเฮ้ยมาแล้ว ครับ
Only you can prevent glade fires.
ออกมาว่ะ
เฮ้ยดวงดีกว่าเกมที่แล้วเนี่ย
เวเลสมาเฮ้ยเวเลส
ซื้อมาเก็บไว้ก่อน
ดีเหรอ
I will stop.
<laughs> แล้วแต่
แต่ว่ากูควรว่าอัพกระดานก่อนแล้วก็เอานี้ลงไปเอาบีสแมน จะได้บัฟ เพิ่มเลือดตีเร็วไปลุย คิวเลนจะตีเร็วเนี่ยต้องสิ่งที่ต้องการ กูบอกเลยว่าตอนนี้กูไม่กลัวใครทั้งสิ้น แค่คิวเลนล้วงว่ะอุ๊ยเอาว่ะโหดว่ะนิก เฮียโดนมวยอัตคัด
เห็นว่าแม่งฟันรัวๆเห็นว่ามึงดูดิคิวเลนดิ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
ฟันโคตรรัว
ชึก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  ดู damage โอ้ยเฮ้ยใช้ได้วะ แต่มันต้องล้วงถูกตัว ถ้าล้วงผิดตัวก็มีร้องไห้อะ มีอะไรต้องเอาปะ
มีเฟนิกซ์ไง จะเอาอะไร
ซื้อมา
I'm crazy, like a fox.
ดูเล่น คิวเลนคิวกอส Amily สวย
What is my target?
เออ อัพกระดานสองรอบได้เลย ใช่รอบต่อไปรอบเฮ้ยไม่ต้องไอ้ที่อัพเกิน
เอาอะไรลง อ้าว
กูบอกอัพสองรอบพอ
เฮ้ยกูว่าเนี้ยต้นเกมแม่งได้ว่ะ สร้างความเสียหาย10 เท่าแก่ศัตรูที่
เฮ้ย
HP ต่ำกว่า 30% ว่าไอเผ่าเนี้ยต้นเกมได้เอาปะ
อ่ะลองดู
เดี๋ยวลองดูนะฮาเตะ 30% หายไปเลย
ขอ มาลองในแรงเนี่ย
30% ดิ 30% หายไปเลย 30% 30% ดิ หายไปเลย เดี๋ยวกิลเดอร์เวล3เอื้อ มึงดูคิวเลนดิ เชี่ยแทงไป 30,000แล้วอ่ะคนเดียวอ่ะฮัลโหล
หายเลย
โหดจัด เฮ้ยกระจงสู้เขาเพื่อนเออสวย อุ้ย เฟี้ยวว่ะคิวเลน <laughs> เฮ้ยมา โอ้มวยน่าซื้อชิบหายเลยแต่ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ต้องรีหาเดี๋ยวเรา
อ้าวเฮ้ย
คิวเลนเหลือกี่ตัวดูให้หน่อยดิ
จริงจัง คิวเลนเหลือในกองสิ
เฮ้ยสี่ตัวแล้วดูเวลดิ
ทำไมขายดีจังเลยอ่ะ ฮะ
กดเวลดิว่าโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์วะมันเวลหนึ่งด้วยนี่
28
28 มึงห้ามอัพละเนี่ยมึงต้องรีหา
ยังเยอะอยู่ไม่เกินกระดาน7อ่ะ
อันนี้คือการรีหาคิวเลนตัว
ต้องรีหาใช่ไหม
ใช่ต้องรีหา เพราะมัน
งบเท่าไหร่
โอกาส28%กับ6ตัวปะที่เหลือเมื่อกี้
โอ้โห ไม่ไหวว่ะเจอไฮยาเตะ อ๋อเราเจออันดับหนึ่ง
จิ้ว
นายทำดีที่สุดแล้วเพื่อน ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีหาว่ะ
อ้าวไม่ต้องรีถัดมา
ก็แบบว่าดวงมันดีครับ เฮียเกมที่ผ่านๆมาไม่ใช่แบบนี้
Like a fox.
เอาเว้ยคิวเลน
ถ้าอย่างเงี้ยกระดานแปดจะมีสองทางเลือกคือลงเฟนิกซ์กับ ตัวบีกอีกตัวหนึ่ง บีกตัวมันจะสามารถเลือกเป็นเบลดัมหรือว่าปลาหมึก หรือว่ากบ
โอเค
อันนี้คือกระดานแปดนะ แต่ไอ้เหี้ยตัวเฟนิกซ์มึงไม่มาเลยว่ะ
เคียวอ่ะ
Amily ก็ได้มั้ง
ต้องให้คิวเลนอะพวกเนี่ย
งั้นเอาขีออกยากนะ เอาคีออกนะ
เอาคีออก มันต้องตีเร็วเนาะเอาตีเร็วไว้ให้
ได้แล้ว
combo กับไอเนี่ย คิวกอสหรือว่าเอา Amily ก่อน Amily เอาไปใส่ก่อน
เออร์ลว่ะถ้าเล่นเออร์ล
อันนี้เราควรจะต้องทำไงอะอัพกระดานหรือ
อัพก็ได้
หาตัว
เพราะว่าสุดท้ายถ้ามึง แม่งเป็นกระดานไอ้นี่แล้วอะ
อัพละกัน อัพละเรามีดาวสองสามดาวเยอะละอัพดีกว่าไม่ต้องหาตัว
ตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่ว่ามันจะเล่นเป็น4บีหรือว่าเล่น4เบอร์เซอร์เกอร์
เป็นไปได้สูงว่า4บีท
ถ้า4บีมันไอเออร์เราจะมึงจะไม่ได้ใช้
โห33,000แล้วอ่ะโอ้ย45,000นิกเย็ดแค่ เดอะแบกที่แท้ทู
มึงจะไม่ได้ใช้เว้ยเออร์เราอะ ถ้ามึงเล่น4บี ไอ
อะไรอะ
ของมา
ของป้องกันอะ เอาสะท้อนเลยปะ ท้อนเลยแล้วกัน เกียจหาวะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ Amily อะ27,000เลยนะเว้ยคือได้นี่ไปอะ
I will stop at nothing.
Amily ได้คีไปอะ damage ขึ้น27,000เลยอะ
อืม เมื่อกี้เรื่องของแพงมา
ใช่เอาใส่ให้ Amily
โอเคเออ สวย ตอนเนี้ยโทรเริ่มเยอะแล้ว
ลงไม่ทันว่าจะอัพกระดานซะหน่อย อุ้ย อะไรอ่ะ
เราตั้งเพต้าวะ
เฮ้ย กูว่ากูล้วงเปต้าแตกว่ะนั่นแหละ เฮ้ยคิวเลนโหโดนหุบ
เยี่ยดวงซวยตรงที่ว่าวีล่าตัวแม่งไม่มา
เฮ้ยพลิกเกมว่ะ ก็มาดิครับนี่แน่เจอคิวเลน
อืม
damage 43,000อ่ะว้าว โคตรเจ๋งเลยว่ะ เวเลส
I will stop at nothing.
เมื่อกี้ Amily damage เท่าไหร่18,000เยอะนะ อัพกระดานกูจะอัพกระดานแล้วเอา
Catch me if you can!
เฟนิก ลง เฮ้ยตอนนี้ปลาไหลทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> เอาออกมาก่อนเฮ้ย
ใช่เพราะตัวไม่มา
ไม่ใช่ว่ะ มันต้องอยู่กับ Berserker
ตัวไม่มาของไม่มี
ซูมอีกรอบ โบขาดว่ะ
เฮ้ยโบคาร์ด ถ้าอย่างเงี้ยมึงต้องเล่นเป็นสายขวาละเฮียมึงได้เฟนิกซ์ทิ้งแน่นอน
<laughs> เฮ้ยน่าสงสารน่ะ
มึงอดเล่นบีด อดเล่นบีด แล้วมึงก็จะขาดมาหลอดอีกตัวหนึ่ง
บวก 10%เลยนะเว้ย เออ คิวเลน สู้เขาคิวเลน เออ อย่าเลือดต่ำกว่า 30% ครับผมบอกเลย มาหลอดว่ะ
ไอ้ที่มาครบเลย
ครบเซตเลยทำไงดีวะเนี่ยอัพกระดาน ถูกปะ
เอากระดานได้ แต่เผาบีดยังต้องทิ้งแล้วแหละ
กูต้องทิ้งขวานปะวะ เฮ้ยทับเผาบีด
มึงต้องทิ้ง
เผาบีดทิ้งเลยวะน่าสงสารอะ
เฟนิกซ์ทิ้ง เฟนิกซ์อะต้องทิ้งเฟนิกซ์ว่ะอย่างเงี้ยต้องทิ้งเฟนิกซ์อะ
ขอคิดก่อนนะแป๊บนึงนะ ขอบีดอะบีดถ้าบีดสองตัวทำอะไรได้วะ ความเร็วบวก 10% เองเหรอพลังโจมตีและ HP ความเร็ว3อย่างเอ้าแพ้เฉย
คิวเลนแตกก่อน ไม่ได้ล้วง
ชื่อเล่นไปโดนอะไรวะ แต่ตอนนี้วีล่าง่อยแดกมากเลย ต้องอัพกระดานถูกปะ3ตัวนี้ลงไปดิ demon สร้างความเสียหายจริง เอฟเฟกต์ skill บวก 80% จะได้ใช้ไหม skill อะ
เผารวมได้อะไรบ้างวะเผารวมขาดอะไรวะ
ฮะ เผารวม เห็นปะ กูขึ้นให้ละ
ของมาว่ะ
โอ้ย Amily แบกเฉย
ไม่ได้แบกจ้ะ
ไอมาลอดนี่ช็อกใช่ไหม แล้วไอโวคาดนี่ เป็นอมตะใช่ไหม
ใช่ แต่ต้องได้ปักพื้นนะ
อันไหนดีกว่าวะ
อันไหนดีกว่าว่ามันก็พอๆกันนะ
อัพกระดานเถอะ เชสมาวะ ซื้อปะ
เนี่ยตัวเลือกเยอะอีกแล้วเนี่ยตัวเลือกเยอะไอ้เหี้ยเล่นยากอีกแล้ว
เออดองไว้ก่อน ต้องเอาเผ่าบีดลง1ตัว เฟนิกซ์
Catch me if you can!
สวย เพิ่มความเร็ว เพิ่มโจมตี อันนี้อยู่หน้า
ไม่งั้นมึงลงคิวก่อนดิคิวก่อนเป็นขวานแล้วก็สุดท้ายมึงปิดด้วย เราเผาขวานจะเป็นสี่ขวานสองบีบ
แป๊บนึงนะนิกกูตามมึงไม่ทันว่ะกูมึนหัว
อ่า
คือมึงจะให้ทำ4 Berserker ปะ
ใช่
ด้วยตัวอะไรวะ
เอาเราลง
เฮ้ย ตัวอันเนี้ยของจี๊ดเลยวะ อันเนี้ย อันนี้ของจี๊ดเลยวะ ให้ Amily หรือนี่ดีวะ อุ้ย ของจี๊ดเลยว่ะเนี้ย ไอ้ม้าอยู่ไหนวะไอ้ม้า ม้านินมังกร อยู่ตรงกลางเลยเพื่อนม้าจัดไป ม้า อันติโชว์ดิม้า ตึ้มนั่นแหละ แล้วก็เป็นอมตะ1 วิก่อนตาย เฮ้ยมีฮิวด้วยเฮ้ยหูนิก
สัตว์ม้าจริงม้าจริงไม่ใช่ม้านิมังกร
ม้าแม่ งเจ๋งศาสตร์แบบยืนเป็นวันเลยอะ <laughs> เจ๋งว่ะ ยืนประมาณ10 วันเศษๆ เฮ้ยเมื่อกี้เราเจอที่1ด้วยนะ ล้มไปเด ล้มไปเดครับ
ยูล่ามา
เจอม้าก็ล้มไปเดครับ
ดูก่อนมามาหลอดมา
เฮ้ยไม่ใช่กูทำอะไรนิกบอกมาดิ
เออ
1 ขวาน 2 ขวานถ้าคิวก๊อสลงมันจะเป็น3 แล้วก็เออร์ล
กูลืมแล้วไอ้เหี้ย เออเอา คิวก่อนลงใช่แล้วก็เอาไอ้นี่ออกเป็นอีกออก
เฟนิกออก
ใช่ แล้วกระดานเก้ามันจะเป็นเออร์ล
ถ้าแบบนี้จะกลายเป็น
ใช่กระดานเก้าจะเป็นเออร์ลเพราะเป็นขวานจะเป็นสี่
เออร์ลจะเป็นขวาน4
ใช่แต่มึงต้องมึงก็ขายไอ้นี่ทิ้งปลาหมึก หรือว่ามึงจะใช้ปลาหมึก
ไม่ สิ่งที่มึงพูดคือถูกต้องละ
โอเคนั่นแหละมันก็จะจัดแผง
อ๋อฮะงั้นกูต้องลดทู
ตรงสุดท้ายต้องอัพต้องเร่งอัพกระดานเก้าแล้วก็เอาเออร์ลลง
กระดาน 9แต่กูเจอ3ดาวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคิวเลนล้วงมันคิวเลนล้วงมันคิวเลนล้วงมันอ้าวคิวเลนกูแตก
ต้องรอดู
เฮ้ยก่อนแตกทำ damage ได้ 30,000นะครับก็มาเด้ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ย
มาหลอดสอง
ไอ้ยะ
แล้วก็เร่งอัพกระดานเก้าขายเฟนิกซ์ทิ้งด้วยไอ้เนี่ย
ไอ้ยะ ใช่เชย น่าสงสาร
นี่เสียดายเอมิลี่อ่ะเอมิลี่ไม่มาเอมิลี่แค่สองดาวเอง
ไม่เป็นไร เขาทำเต็มที่แล้ว เฮ้ยมาหลอด2ดาวยังวะ
สองดาวแล้ว
กูต้องย้ายของมาให้มาหลอดปะทางนั้นอะเอมิลี่น่าจะแบบ
มาหลอดมีหน้าที่แค่โดดเนี่ยกูบอกแค่นี้
หรอแต่เอมิลี่ก็มันไม่ได้ทำอะไรอะดูดิเนี่ยมันตาย
งั้น มึงก็เอองั้นมึงก็ให้มาหลอดก็ได้
ในดงอะ อุ๊ย อะไรนะใครบอกเผ่าดวงตาโหดนะเหรอใครนะ เจอคิวเลนไปดิครับ ชึบ โอ้ย Amily เริ่มมาแล้วครับกิวก็อตยินดีต้อนรับ Amily ยินดีต้อนรับ เราจะไปกระดาน9เอาอุ้ยเออร์ล่อไม่มีเนี่ย เราควรย้ายของ จาก Amily มาให้ มาลอด ส่วนตีคิ สู้เขา
วีล่าแม่งโคตรดวงสวยเลยเกมนะไม่มา
ไม่ได้แบกเลยวิล่าบอก โอ้โหมาหลอดเพียบ โอเมนาไซวะ
ไม่ได้ใช้แล้วโอเมน เฮ้ยหรือว่าโอเมนแทนนี่ได้นะโอเมนแทนเออร์โลได้นะ
ได้ใช้วะ แทนเออร์ล ถ้าเกิดว่ามานะ
เออ
กูว่ากูไม่ควรเอามาว่ะไอตัวใหญ่เนี่ย
มาหน่อยอัพกระดานนะ จึกจึกว่ารอ
ไอเนี่ยไปไกลส้นตีนได้ปะ
<laughs> มันก็ขายที่เฮ้ย เออไม่เป็นไร
มันไม่มาแล้วจริง ถ้ามันมา
เพราะว่ามันจะตันแค่สองดาว
ก็คือกวนตีนมากอะบอกเลย
อัพกระดานนะขั้นหนึ่ง
ได้ครั้งหนึ่งโอเค
5.2
มองได้แต่อย่าชอบ ก็มาดิครับ เข้ามาดิครับม้ายืนได้เป็นวันน่ะ ม้ายืนได้เป็นวันน่ะโอ้คิวเลน damage 30,000 จังหวะนี้ 37,000 แล้ว 39,000 50,000 ครับ damage คิวเลน สุดยอดไปเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อย่างนี้ภาพแบบนี้มัน ต้องเอาอันนี้ไปแล้วก็เอามาหลอดโดดปะ
อืมได้
แต่มาหลอดต้องอยู่หน้าสุด อุ๊ย
เฮ้ยอารมณ์เฮ้ยอารมณ์เฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ยังไม่แป๊บนึงอยู่แป๊บนึงนะ
อุ๊ยไปอุ๊ยมาเดี๋ยวต้องใส่นี้ให้มาหลอดก่อนแล้วก็ขยับมาหลอดไปข้างหน้า
อัพกระดานสองรอบเลยแล้วรอบต่อไป
กระดาน
อีกรอบหนึ่งรอบต่อไปเฮ้ยไม่ต้องอัพผมอัพเปลืองตังค์ไอ้เหี้ย
รอบต่อไป อะไรวะ กูทำอะไรผิด
คือเมื่อกี้มึงอัพอะแล้วที่จริงรอรอบต่อไปก็ได้นะมึงไม่ต้องรีบอัพเพราะว่ายังไงกระดานต่อไปให้มึงจบรอบเนี้ยเวลมึงอัพอยู่ดี
เชี่ยเราต้องใส่สุดดินิก โอ
โอ้โห้
ใส่สุดดิภาพแบบนี้มันไม่ได้เห็นบ่อยๆภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยๆกระดานก้าวแบบนี้ ช่างอร่อย
ใจร้าวใจร้าวมาใจร้าวมา
ฮะใจแล้ว อันนี้เพจ PJY Chess ครับใช่อะมันแน่นอนอยู่แล้ว ก็แบบว่าผมกอเลียสอะครับก็ระดับกอเลียสอะครับ อะไรมันเต็มหน้ากระดานกูไปหมดเลยเนี่ย
กูเหมือนมึงไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย
นี่คือคอมที่โหดที่สุด ในปัจจุบันโลกา มาเถอะครับเผ่าดวงตาก็มาดิครับไหนใครเล่นดวงตาเอเซอร์ใช่ไหม
มึงก็เล่น
เอเซอร์
อ๋อไม่ได้เล่นหรอก
วีออสใช่ไหมเนี่ยเล่นกันเยอะไงแย่งการ์ดกันไงไอสองคนเนี้ยแย่งการ์ดกัน เราไม่ต้องแย่งกับใครฮะเราอินดี้เราจัดด้วยตัวเองมาเด้ อุ้ย <laughs> ทำไม3ดาวนายเยอะจังมองได้แต่อย่าชอบ จัดไปดีครับมาหลอดช็อกโอ้โหหายหมดดงหายหมดดงไปเลยหายหมดดงไปเลย อันนี้ให้ควรให้วิลล่าปะ
โอ้เมนขายไปเถอะ
โอเมนเหรอไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหม
เออไม่ได้ใช้แล้วมั้ง
น่าเสียดายจัง
เราจะเสี่ยงสามดาวกับตัวที่เหลือวะ
เราจะเสี่ยง3ดาวกับตัวที่เหลือ นี่แน่ มาลอด
มาหลอดมาบ่อยมากเลย
โอเมน
หน้าดองนะเว้ย
โอ้โหมาลอด
มาหลอดมาบ่อยนะเว้ยหน้าดองไอ้เนี่ย
เฮ้ยโวคาด
ตัวขาด
ใช่เราต้องหาโวคาด คิวก็อด3ดาวไม่มาว่ะแค่นี้ว่ะ
พอแล้วพอแล้ว เออเย็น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 
ไหนไหนไหนใครบอกว่าดวงตาโหดนะเปต้าไหนขอลองหน่อยเซ ขอลองชนกับเพต้าหน่อยสิน้อง เจอกับเพ่หน่อยดีกว่าเพต้ามาเด้ฮะเพต้าเก๋าเหรอเพต้าเรียบร้อย หงายท้องไปเลยครับจังหวะนี้ ไอรอนามกัน7วิ6วิ4 3 2ตายไปเถอะบีออสตายไปตุ้ม
ผมไม่ไหวแล้ว
ตุ้ม ตุ้มเรียบร้อย วีล่าไม่ได้แบกเลยเกมนี้วีล่า
พอแล้วเก็บตังค์ปะ
พอเหรอโอเค
เก็บตังค์เก็บตังค์ว่าเรามีรอบพี
แม่งโคตรเจ๋งเลยอ่ะไอมาลอดกับโบขาที่อยู่ข้างหน้า กว่าจะตายอ่ะประมาณ10 ปีอ่ะ
ตัวแทงตัวแทง
10 ปีจริงๆอ่ะกว่าจะตายอ่ะ คนยืนนาน2018 2019 2020ตุ้ม เกมนี้วีล่ามาให้แบบมาดึงตัวล้วงฝ่ายตรงข้ามอะไม่ทำ damage อะ ดึงให้มาเหล่าตูดเล่น ได้เทมอะไรเอ่ย ชวบโห
กันเวท
อันนี้อีกแล้ว ให้ใครเดีย
กันเวทให้มาก็ได้
อันนี้ให้กับ เออร์ล เออร์ล
ข้างบนข้างบนไม่ใช่ข้างล่างนะ
กันเวทให้ม้าเหรอ
เออ
กันเวทให้ม้าไหนม้าวะ
แล้วมันก็เอาเออร์ลข้างล่างกระดานอ่ะไปใส่ในกระดานด้วย
เอ้า
สลับตัวกัน เพราะมึงใส่ของผิดเออนั่นแหละ
ใส่ผิดตัวเหรอโอเค เอาไม่ได้สุ่มเลยเฮ้ยโวขาดเวล 2แล้วครับ
มา
เอเซอร์ อะไรนะได้เขาเปต้าของนายโหดอย่างนั้นเหรอเฮ้อตายก่อนตัวแรกเลยครับเปต้าจังหวะนี้ เรียบร้อย <laughs> อย่างรวดเร็วอะ เผาดวงตามาดิ ต่อสู้กันนานเหลือเกินอะคนอื่นอะนะ อุ้ย โอป๊อปมาจายวะ ควรที่จะให้กับ ม้า เราจะรวมทุกอย่างไว้ที่ม้า อุ้ย
อยู่กรอบนะ
วีล่า Amily ก็จะได้วีล่าก็จะได้เออร์ลเนาะขายเถอะ
ใครเอารอดทิ้งเออ แล้วเราจะรีหายตัวเวลหนึ่ง
โหมาหลอดเอ้ยมาแล้ว
อ่า แล้วก็รีไปเลยรีไปเลยหาเวลหนึ่ง
รีบเลย รีบไปเลยหาเวลหนึ่ง เหมือนจะไม่ทัน
พอละเนี่ย
ปึ๊บ
คือมึงมารีหาเวลหนึ่งตอนเวลเก้าอ่ะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ย โมเลนอึดจัดคิวเลนล้วงไม่ได้ <laughs> ปัญหาแล้วครับไม่เป็นไร Amily แบกอยู่ Amily อุ้ย Amily เตะไป 78,000 Amily เตะไป 78,000ฮัลโหล อู้โหดเกิน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เตะคนเดียว 78,000 เลยอะ ทำคลิปสอนใน YouTube ด้วยนะครับทำไปเยอะแล้วครับลองไปเสิร์ชดูสิครับ ผมว่าเกมนี้ก็น่าจะได้ลงนะไอ YouTube เนี่ย เกมเนี้ย น่าจะได้ตัดลง
ไป รีหากิวก่อน
คิวกอด ลูกรักมาอยู่กับพ่อนะลูกคิวกอด คิวกอดจ๋าไอ้ยะน่ารักที่สุดเลย
หมดแล้วว่ะ
จัดทับเพื่อความสวยงาม
ที่เหลือเหลือเก็บ ที่เหลือเหลือเก็บตัวไอ้นี่ละ ถ้ามันยังยื้อได้อยู่อะ
ตัวอะไร เฮ้ยปล่อยจอยก็ชนะแล้ว เดี๋ยวบินไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนนะเดี๋ยวกลับมา แบบว่าปล่อยจอยก็น่าจะชนะครับแบบว่า ไม่ต้องขยับแล้วอะ easy baby เกิน
อะไรวะเนี่ย
ไม่ครับไม่ซื้ออะไรละครับไหนดูซิ นี่เผาอะไรเนี่ยเราเจออันนี้เผาฟันเฟืองนี่หว่า โอ้ไม่ต้องขยับหรอกพี่ชายขยับไปไหนจะขยับไปไหน ขยับฮาเตหนีเราเหรอ อุ้ยล้วงแคปหรือล้วงฮายาดีวะ
คือมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วอ่ะมันหมดผลแล้วอ่ะ
แคปยิงเราไม่เข้าหรอกล้วงฮายาเนี่ยแหละ ไป จัดการมันคิวเลนนั่นแหละครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับตาย แคปยิงไปก็เท่านั้นอะ <laughs> แคปยิงติดอมตะยิงโดนนู่นโดนนี่อ่ะ
คือมาหลอดโดดทีแบบ
โอ้โห